น่าประทับใจของทุกท่านด้วย
ศึกดวลแข้งเยาวชนแห่งปี
ต้องขอขอบคุณนะครับ
ยู สิบสี่ ASEAN DREAM FOOTBALL TOURNAMENT สองพันสิบสี่
ทั้งผู้สนับสนุนแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านด้วยที่ทำให้โครงการ
ซึ่งจะดวลแข่งกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้
นะครับ ยู โฟร์ ที
ซึ่งมีพิธีเปิดและทำการแข่งขันวันนี้เป็นวันแรก ซึ่งทีมที่เข้าแข่งขันประกอบไปด้วยทีมเยาวชนจากกัมพูชา
นะครับก็ขอให้ช่วยกันนะครับ
หนึ่ง ทีม เยาวชนจากญี่ปุ่น สี่ ทีม และทีมเยาวชนจากไทยพรีเมียร์ลีกอีก หก ทีม ซึ่งพิธีเปิดวันนี้มีมิสเตอร์โยชิยุกิโยชิซาวะประธานกรรมการจัดการแข่งขันให้เกียรติมาเปิดงาน โดยผลการแข่งขันที่สนามมหาวิทยาลัยธนบุรี คู่เปิดสนาม บี ซี เทโรศาสนะ ชนะชลบุรีอะคาเดมี่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ชนะเชียงรายยูไนเต็ด สี่ประตูต่อศูนย์ บี ซี เทโรศาสนะ ชนะทีมมอนเตดิโอยามากาตะ สองต่อศูนย์ และคู่สุดท้ายชลบุรีอะคาเดมี่ชนะบุรีรัมย์อะคาเดมี่ สองประตูต่อศูนย์ ส่วนผลการแข่งขันอีกสนามทีมมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา นาโกย่าแกมปัสชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี หนึ่งต่อศูนย์ บางกอกกลาส เอฟ ซี ชนะกัมพูชา สองต่อศูนย์ นาโกย่าแกมปัสแพ้ ยู สิบสี่ ไอชิ ศูนย์ประตูต่อสาม เอส ซี จี เมืองทอง ชนะบางกอกกลาส เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่ง นาโกย่าแกมปัสแพ้ ยู สิบสี่ ไอชิ ศูนย์ประตูต่อสาม และ ยู สิบสี่ ไอชิ ชนะกัมพูชา สามประตูต่อศูนย์